เด็จพระเจ้าอยู่หัวในวาระมหามงคลเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษาวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ กลองร้อยแก้วร้อยคำกลอนสุนทรศิลป์ หอมกรุ่นกลิ่นพระมหากรุณาธิคุณบุญสนอง น้อมศิระนบบูชาอ่านคำกลอง ท่วงทำนองเย็นศิระเพราะพระบริบาล หมู่ทวยเทพในวิมานประธานล่า มอบองค์ฟ้าพระภูมิพลมาสืบสาน จะอ่านบท อาศิรวาทด้วยกลอนการ สืบตำนานจารึกไว้ในแผ่นดิน
ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนั่งนะคะ
ส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ท่านมณฑลไกรวัฒน์นุสรณ์ ท่าน คณะกรรมการ บริหารสถานศึกษาโรงเรียนวัดอ้อมน้อยมิตรครูราชรังสรรค์ คณะผู้ปกครองครู และนักเรียนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับและ กับผม นายอภิชิตประสบรัตน์ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดอ้อมน้อยมิตรครูราชรังสรรค์ ในนามประธานจัดงานแสดง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านประธานได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแสดงกายกรรมอี้หลิน จากประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันนี้ กับผมขอถือโอกาสนี้รายงานวัตถุประสงค์ของการจัดการแสดงในวันนี้โดยสรุปย่อดังต่อไปนี้ การแสดงในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้มาจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี โดยจะจัดซื้อแท็บเล็ต ประจำศูนย์ทุกสายชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้ครบทั้งแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยเน้นศักยภาพการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามโครงการอาเซียนศึกษา คณะกรรมการจัดงานแสดง ขอขอบพระคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆฝ่ายในวันนี้ ที่ทำให้การแสดงประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง การแสดงของคณะกายกรรมอี้หลิน คณะนี้เป็นคณะที่มีชื่อเสียงระดับโลก ได้รับรางวัลเหรียญทองถึงห้าเหรียญทองในการประกวดกายกรรม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา อาทิเช่น บัลเล่สเก็ตมหัศจรรย์บรรลือโลก วงล้อมหัศจรรย์ ชุดเหินฟ้าไปเก็บดาว และอีกหลายๆชุดที่นำมาแสดงในวันนี้ด้วย บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมหามงคลฤกษ์แล้ว ก่อนจะเปิดการแสดงขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กรุณากล่าวเปิด และ หลังจากนั้นได้กรุณามอบโล่ประกาศเกียรติคุณเกียรติคุณแก่ผู้มีอุปการะคุณเป็นลำดับต่อไป
ประธานส่วนจังหวัดท่านพลไกรวัฒนุสรณ์
ขอกราบเรียนเชิญ
ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนวัดอ้อมน้อยคุณอภิชิตประสบรัตน์ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอ้อมน้อย ผู้ปกครองนักเรียนคณะกรรมการจัดงานและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในการเปิดงานแสดงกายกรรมอี้หลินในวันนี้ ซึ่ง คณะกรรมการสถานศึกษาได้จัดร่วมการเรียนรู้ของโรงเรียนวัดอ้อมน้อยแห่งนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการที่จัดงานในวันนี้ที่มีจิตอันเป็นกุศล ที่ได้เสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์ ในการจัดงานครั้งนี้ ได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้และนับว่าเป็นการ มองการไกลอย่างมีวิสัยทัศน์ที่มุ่งจะพัฒนานักเรียนเพื่อก้าวไปสู่ การเป็นประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะมาถึงในเร็ววันนี้ วันนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วผมขอเปิดการแสดงกายกรรมอี้หลินณบัดนี้ ขอบคุณครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะตรง
เดี๋ยวพิธีกรท่านจะนับถอยหลังสาม สอง หนึ่งแล้วก็ให้ท่านตัดพร้อมกันเพื่อความยิ่งใหญ่ ของการแสดงกายกรรมห้าเหรียญทองครับ
ยังไม่ครบนะคะกราบเรียนเชิญค่ะ คุณนภาคุณสรศักดิ์นะคะ นี่นะคะผู้ยิ่งใหญ่ของโรงเรียนเราอุปถัมภ์มานานเลยนะคะทั้งสองท่านนี่เลยนะคะนักเรียนชอบใจมากมอบทุนให้ทุกปีเลย เอ่อ กรรไกรครบยังคะ น้องให้ผู้ใหญ่ แจกครบยัง อ้าวครบแล้วนะคะนี่คุณครูจะนับถอยหลังนะคะแล้วตัดพร้อมกันนะคะ สาม สอง หนึ่ง ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะอย่าเพิ่งลงนะคะอย่าเพิ่งลงนะคะ
รายนามของท่านผู้มีเกียรติที่เป็นผู้อุปถัมภ์และก็บริจาคให้แก่โรงเรียนนะคะ ซึ่งจะขึ้นรับโล่มีดังต่อไปนี้นะคะ พานิชปรีชากุลค่ะเรียนเชิญค่ะ ที่จำกัดค่ะขอเรียนเชิญค่ะ คุณปัญจวิทย์ตัวแทนของคุณปัญจวิทย์พึงกิติสารนะคะบริษัทโรงงานทอผ้าเพชรเกษมหนึ่งเก้าแปดสามจำกัดค่ะ ท่านต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณเลิศศักดิ์เจริญสาธิตบริษัทเจริญวัฒนาการทอค่ะ ท่านต่อไปนะคะคุณพลคนขอนแก่นคุณประภัสสรล่ำคำทรัพย์เด็กชายราชาทรัพย์เกตสิทธิ์ร้อยตำรวจเอกชุมพรฉัตรสงวนชัยและคุณแม่สวนเกตสิทธิ์ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ท่านต่อไปนะคะ ตัวแทนบริษัทสยามฟินิกซ์เรปิดจำกัดค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณสุจินต์พิทักษ์คุณกฤษณาพิทักษ์ค่ะ ต่อไปห้างหุ้นส่วนจำกัดพรประภาการพิมพ์โดยคุณพิพัฒน์เรืองสุวรรณขอเรียนเชิญค่ะ แทนของท่านสสบุญชูนินถนอมนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญ นาวาตรีสนองผู้ยอดยิ่งและคุณวงสุวรรณผู้ยอดยิ่งขอเรียนเชิญค่ะ ที่จำกัดนะคะ ตัวแทนขอเรียนเชิญนะคะ ต่อไปขอเรียนเชิญคุณนิพาพรพิพาค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญจ่าสิบเอกสุทินคุณรจนีอ่วมเจริญค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณพิทยาแถวเถื่อนค่ะ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญ คุณสุปราณีธัญญาพิทักษ์ ค่ะ บริษัท พี เอ็น เค Diamond Glass จำกัดค่ะ นะคะ ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการพุทธิพงศ์อาจารย์กฤษณาวงศ์กวินวุฒิค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญคุณพ่อสมจิตคุณแม่บุญพร้อมเลิศสำราญค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณพุทธิพงษ์เอกภูธรบริษัทไทยเทคไทล์อุตสาหกรรมจำกัดค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัทอีโคเพนจำกัดค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญคุณอภิชาติจันทองแท้บริษัทสตาร์มาร์คแมนูแฟคเจอริ่งจำกัดค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนบริษัทปิยะนครชัยอิเล็กทริกจำกัดค่ะขอเรียนเชิญท่านต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัทฟันนี่เดย์จำกัดนะคะขอเรียนเชิญค่ะ วิชัยคุณค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนจากโรงเรียนอ้อมน้อยโสพลชนุปถัมภ์ค่ะขอเรียนเชิญต่อไปขอเรียนเชิญ จากบริษัทอำนาจแอร์แอนด์เซอร์วิสจำกัดขอเรียนเชิญค่ะ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญบริษัท วาย อาร์ ซี เอ เทคไทยจำกัดค่ะ
ลำดับนี้จะให้ขอรบกวนท่านผู้มีเกียรติ ยืน เลื่อนมายืนข้าง กระดาน แผ่นที่หนึ่งครับเพื่อจะถ่ายรูปร่วมกับนัก
วิทยาแล้วก็ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรสาครนะคะ เป็นเกียรติกับโรงเรียนวัดอ้อมน้อยนะคะร่วมถ่ายภาพพร้อมกันนะคะ แล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะคะ ขอกราบเรียนเชิญนะคะ และกรรมการสถานศึกษานะคะถ้าท่านนั่งอยู่ก็เรียนเชิญด้วยเลยนะคะขอกราบเรียนเชิญเลยนะคะ